สำหรับ item ของวันนี้นะครับ ก็จะเป็นตัว เขาเรียกว่าเป็น Notebook Cover แล้วกันนะครับ ถ้าเราไป search ในเว็บไซต์ของแบรนด์ LV เนี่ยมันจะอยู่ในถ้าเป็นภาษาไทยเนาะเขาเรียกว่า ศิลปะการใช้ชีวิต หรือว่าพวกหนังสือปกแข็งต่างๆ อะไรเงี้ยครับเราจะบอกที่มาที่ไปก่อนว่าทำไมถึงได้เจ้าตัวนี้มานะครับ สืบเนื่องจากเจ้าตัวเข็มขัดที่ผมได้รีวิวไปว่าวันก่อนเอาไปเคลมนะครับ เพราะว่า ราคามันเครดิตมันมีส่วนต่างจากของเก่าอยู่นะครับทำให้ต้องของหา ชิ้นหนึ่งมาเพิ่มเติมนะ เพราะว่าของเข็มขัดชิ้นนั้นมันจะมีเก็บประมาณ1,600นะครับ ซึ่งเราไม่สามารถที่จะฝากเงินไว้กับหลุยแล้วค่อยมาซื้อได้ คือต้องตัดสินใจนะวันนั้นเลยนะครับ หรือว่าถ้าฝากไว้แล้วเนี่ยเราก็ยังไม่ได้ของกลับมาบ้าน เพราะฉะนั้นเราจะต้อง รับของมาเลย ก็เลยคิดว่า ไม่อยากเสียเวลาเข้าช็อปบ่อยๆอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งวันนั้นก็ดู gap ส่วนต่าง คือผมมีอยู่ประมาณ 1,600 บาทนะ คือก็เลยหาของที่มันค่อนข้างที่จะเป็นราคาย่อมเยาหน่อย ไม่ว่าจะเป็น น้ำหอม card holder หรือว่า เป็นพวงกุญแจ pencil case อะไรเงี้ย คือถ้าจริงของ LV ถ้าราคาหลักหมื่นต้นๆเนี่ย ถ้าไม่นับพวก key pouch หรือ card holder ผมว่ามันก็ค่อนข้างที่จะ ออกแนวไร้สาระเลยแหละ คือ ไม่อยากเรียกว่าไร้สาระดีกว่า แต่ว่าส่วนตัวแล้วคิดว่ามันไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่นะครับ คือจริงๆวันนั้นก็ตัดสินใจอยู่นานนะ กว่าที่จะได้ของชิ้นนี้มานะครับ เพราะว่าตัวเองก็วน loop ว่าเราไม่ได้ตั้ง target ไว้ว่าวันนี้จะต้องได้ของชิ้นที่2เพิ่มเติมมาอะไรเงี้ย ก็ตามจริงอยากจะเอาน้ำหอมแหละ ก็มีการ test ไปค่อนข้างเยอะ แต่ว่าส่วนตัวแล้วน้ำหอมก็มีค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยนะครับ ก็เลยแบบอยากได้ของเป็นชิ้นเป็นอันมากกว่า แต่ว่า card holder ก็เดี๋ยวรอตัว Goyard อะไรเงี้ย ก็เลยคิดว่างั้น เอาเป็นของละกันนะ ก็เลยตอนแรกตอนหลังก็เลยมีตัดสินใจตัว Notebook Cover ที่จะรีวิวในวันนี้ แล้วก็ตัว AirPods Case นะครับ เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูนะครับ มันค่อนข้างน่ารัก แต่ว่าของมันไม่มีหน้ามันน่าจะที่จะ discontinue ไปแล้วอะไรเงี้ยนะ ก็เลยหมดสิทธิ์อดได้ตัวนั้นไปนะครับ เป็นการนำมาสู่ตัวนี้นั่นเองนะ เป็น Notebook Cover นะครับ คือ Notebook Cover ตัวนี้มันค่อนข้างที่จะ ถามว่าคนสมัยนี้ยังมีการใช้พวกสมุดจดไหม ผมว่ามันก็ยังมีใช้แหละ เพราะว่าใครที่จะพก iPad หรืออะไรเงี้ย มันค่อนข้างที่จะใหญ่แล้วก็หนักอะไรเงี้ยใช่ไหมครับ ผมคิดว่าพวก Pocket Notebook ขนาดไซส์ประมาณเนี้ยกำลังน่ารักดีก็คือว่าสามารถใช้งานพกพาได้สะดวกนะครับ คือจริงๆอย่างที่บอกไปในก่อนคลิปหน้านี้ว่าที่ผมมีตัว Passport Cover นะครับ ที่เป็นedition ที่เป็น World Tour นะครับ ที่ไป customize ได้มานะ คือจริงๆตัวเนี้ย มันก็เอามาใช้โน้ตบันทึกได้เหมือนกันนะ เพียงแต่หาสมุดคล้ายๆแบบขนาดที่จะเป็น Passport Size นะครับ ซึ่งจริงๆมันใช้ดีเลยนะ ก็ส่วนตัวแล้วอย่างที่บอกไปก็คือว่า อยากได้ของที่ราคาไม่สูงมากนักนะครับ แล้วก็คิดว่าอยากได้ของที่มันจับต้องได้เป็นชิ้นเป็นอันมากกว่าน้ำหอมแล้วกันนะ เพราะส่วนตัวใช้ของ Tom Ford ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เลยคิดว่าใช้ Tom Ford ไปนั่นแหละ อย่าเพิ่งมาใช้หลุยเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวกันที่ตัวนี้ก่อนนะครับสำหรับคนที่สนใจแล้วกันนะว่าอยากจะหาตัว Passport Cover ที่มันพกพาง่าย แล้วก็ สตาร์ทราคาตั้งต้นเนี่ยถูกสุดนะครับ ก็คืออันนี้อยู่ที่ 12,000 บาทนะ ราคายังไม่ได้มีการปรับขึ้นหลังจากที่หลุยส์วิตตองเขาประกาศปรับราคาเมื่อเดือนมิถุนายนนะครับ ก็คือเดือนนี้แหละนะ ก็ยังเป็นราคาเดิมอยู่นะครับสำหรับตัว Passport Cover ตัวนี้นะครับ ก็มีหลาย Material แล้วก็หลายสีเหมือนกันนะครับ อันนี้จะเป็นDamier Canvas นะครับ ก็ ลายสามัญประจำของผมเลยนะ เพราะว่ามีหลายชิ้นเลยนะครับที่เป็น Damier นะครับ ส่วนตัวไม่ค่อยชอบ monogram เท่าไหร่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งเขาก็จะมีให้เลือกถ้าเป็นของผู้ชายสีดำ เข้าใจว่า Canvas จะมีแค่ Damier อย่างเดียวนะครับ แล้วก็จะเป็นพวกหนัง Epic หนัง Taiga แล้วก็Damier Ambine ที่เป็นสีน้ำตาล แล้วก็ monogram ที่เป็นสีน้ำตาล แต่ว่าไม่มี monogram ที่เป็นสีดำนะครับ เรามาดูขนาดก่อนนะครับ ขนาดเนี่ย จริงอันนี้มันเป็น Pocket Book ค่อนข้างที่จะไซส์เล็กนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 9.5 เซนนะครับ แล้วก็ความสูงอยู่ที่ประมาณ 16.5 เซนนะครับ ความหนาก็บางๆนะครับ ประมาณ1เซนติเมตรแบบไม่ได้ใส่อะไรนะครับ คือตัวนี้มันจะดูโล้นๆเลยนะ คือไม่มี edition ที่เป็น คล้ายๆว่า monogram หรือว่าที่แบบเป็นแค่แบบเป็นชื่อ แล้วก็ไม่มีที่เป็นเวอร์ชัน World Tour นะครับ มันจะได้มาเป็นโล้นๆคล้ายๆกระเป๋าสตางค์แบบนี้นะครับ ก็อาจจะขาดพวก attractive หรือว่า แรงน่าดึงดูดในการใช้งานนิดนึงนะส่วนตัว เพราะว่าสำหรับใครที่มีหลุยหลายๆใบแล้ว ถ้ามากองรวมๆกัน มันก็จะแทบไม่ค่อยมีความแตกต่างอะไรมากเท่าไหร่ สมมุติตัว card holder ตัวนี้ถ้ามันเอามาอยู่ด้วยกัน มันก็จะแบบกลมกลืนแบบนี้นะ แต่ส่วนตัวก็คือว่าชอบสีดำอยู่แล้ว ก็เลยคิดว่าไม่ได้เอา monogram สีน้ำตาล หรือว่าหนังเองก็ไม่ได้เป็นคนที่ชอบ หนังหลุยส์วิตตองเท่าไหร่ครับ เป็นคนที่ชอบ canvas นั่นเองนะครับ ค่าตัวอยู่ที่ 12,000 บาทนะครับ ส่วนตัวแล้วเนี่ยถามว่ามันเอามาใส่อะไรได้บ้างนะครับ ก็เดี๋ยวดูกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอพูด overview ก่อนนะครับ overview ด้านหน้าก็ไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็จะเป็นลายตาราง Damier แบบนี้ แล้วก็มีคำว่า Louis Vuitton Paris แบบนี้นะครับ ทั้งหน้าและก็หลัง 2 ด้านแบบนี้นะครับ ส่วนตัวแล้วนะครับ ด้านในเนี่ยก็โล้นๆไม่มีอะไรนะครับ มาพร้อมที่ใส่การ์ดทั้งหมด 3 ช่องด้วยกันนะแบบนี้ครับ แล้วก็เขียน Louis Vuitton Paris Made in France ตามปกตินะครับ เป็นหนัง ข้างในเนี่ยเป็นวัสดุเป็นหนังนะครับ เป็นหนังเรียบๆเลยนะ หนังวัวปกติ ด้านในนะครับ ก็จะบุด้วยหนังทั้ง ทั้งฝาเขาเรียกว่าอะไรทั้งข้างในข้างมันหมดเลยแบบไม่ได้ตัดเป็นผ้าอะไรเงี้ยนะก็ค่อนข้างที่จะ luxury นะหรือว่าเขาเรียกว่า อะไรไม่ทำ cost reduction แบบบางแบรนด์ข้างในอาจจะเป็นผ้าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอันนี้ไม่นะครับแล้วก็ด้านนี้จะเป็นหนังเรียบๆนะครับแล้วก็อันนี้ทำมาพร้อมกับ hot stamping นั่นเองนะครับก็เลือกเป็นไซส์กลางนะแล้วก็ S.P เป็นชื่อของผมนั่นเองก็จะมีทุกๆแบรนด์นะแต่ย้ำไว้เลยว่าการทำ hot stamping ทำให้ตัวนี้ขายแทบที่จะไม่ออกหรือว่าราคาตกเพราะฉะนั้นมีความเสี่ยงสูงนะครับเพื่อนๆคนไหนที่ ตัดสินใจที่จะใช้ของเป็นประจำตัวอยู่แล้วนะครับก็ ตัดสินใจให้ดีนะถ้าเกิดคิดว่าใช้นานๆก็คือสแตมป์ไปเลยแต่คิดว่าถ้าใช้ไม่นานกะขายก็ไม่ควรที่จะสแตมป์ลงไปนะครับ ก็ค่าตัวนี้บอกไปแล้วนะครับเดี๋ยวจะมาดูว่าใส่อะไรได้บ้างนะคือตามจริงอ่ะชื่อเขาคือตัว Notebook Cover ก็จริงนะครับแต่มันไม่จำเป็นที่จะต้องหาตัวโน้ตบุ๊กมาใส่นะเพราะว่า ดูรูปทรงแล้วอ่ะจริงๆแล้วมันอาจจะเป็นกระเป๋าสตางค์ก็ได้นะเดี๋ยวผมจะลองดูว่ามันใส่แบงค์อะไรได้บ้างนะครับแล้วก็ใส่บัตรได้ประมาณเท่าไหร่นะคือตามจริงแล้วครับบัตรมันก็น่าจะได้ประมาณ3ใบแหละ ตามช่องที่เขาเจาะไว้ให้นะครับแล้วก็ด้านนี้มันก็น่าจะใส่แบงค์ได้นะแต่เดี๋ยวลองมาดูนะว่ามันจะใส่แบงค์อะไรได้บ้างนะครับส่วนตัวแล้วคิดว่าถ้ามันใส่เป็นกระเป๋าสตางค์เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะเพราะว่าทรงมันก็ เป็นกระเป๋าสตางค์ได้แล้วก็ราคาไม่แพงเท่ากับกระเป๋าตังค์เลยกระเป๋าตังค์เนี่ยเข้าใจว่า น่าจะหมื่นปลายๆเกือบ 20,000 พอดีว่าเดี๋ยวขอเช็คราคาสักครู่นะครับแต่คิดว่าอันนี้มันแค่10,000นะครับเดี๋ยวจะลองใส่แบงค์ให้ดูนะครับ สำหรับแบงค์พันแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะลองใส่แบงค์พันนะครับ คือ แบงค์พันเนี่ยใส่ถ้าใส่เต็มๆอ่ะใส่ไม่ได้นะ ดูดีๆนะครับมันจะชิดตรงตะเข็บคือมันกางไม่ได้ อาจจะต้องใช้วิธีพับเอา พับใส่ลงไปอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ประมาณแบบนี้อันนี้คือใส่พับ ก็ถ้าใส่ปิดมันก็จะครบประมาณนี้ เต็มช่องอยู่ แต่ถ้าใส่แบงค์ร้อยเนี่ยสำหรับใครที่ไม่พกเงินแบงค์ใหญ่เนี่ย แบงค์ร้อยก็จะใส่ได้เต็มอยู่นะครับคือแบงค์ร้อยจะใส่ได้ ประมาณนี้ นะครับแล้วก็แบงค์500แบงค์500ใส่ได้พอดีนะเดี๋ยวจะเอาแบงค์ร้อยออกมา พอดีเลยแต่จะแบบมีฟิตนิดนึงนะครับอันนี้คือแบงค์500นะใส่เข้าไปเดี๋ยวจะใส่ให้ดูว่าถ้าใส่สุดแล้วประมาณไหน นี่นะใส่ลงไปแล้วก็ฟิตพอดีเลยป่ะครับ จริงแล้วเนี่ยมันสามารถใส่ได้นะสำหรับเป็นทางเลือกเลยนะ alternative ว่าแบบใส่แบบไหน พอดีผมเองไม่ได้ใช้กระเป๋าสตางค์นะ เพราะว่า ไม่ค่อยพกแบงค์แล้วก็ถ้าใส่ใบยาวเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะเทอะทะไป ทุกวันนี้ก็พกเป็น card holder อยู่นะครับสุดแล้วเนี่ยอันนี้สามารถที่จะใส่ธนบัตรได้นะครับ ก็คือ maximum ได้ประมาณ 500 บาท ถ้าจะเป็นแบบแนวตรงๆ แต่ถ้าเป็นแบงค์พันเนี่ยแบงค์ค่อนข้างใหญ่อาจจะต้องพับเอานะครับ ก็เป็นทางเลือกนะครับ ก็สามารถใส่ได้ทั้ง2ด้านเลยนะ หรือว่าถ้าจะใส่เหรียญก็อาจจะต้องใส่ซิปล็อกเข้าไปข้างในอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เหมาะสำหรับคนที่มีการ์ดไม่เยอะมากนะครับ เราอาจจะพกบัตรประชาชนใบขับขี่แล้วก็credit card สักใบ2ใบอะไรเงี้ยก็ใส่ได้ประมาณหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวจะลองเอาใส่การ์ดให้ดูนะ คือส่วนตัวคิดว่าถ้าใส่ลงไปเยอะๆ มันอาจจะทำให้กระเป๋ามันพองได้นะ แต่ก็ขึ้นอยู่กับ การใช้งานของแต่ละคนนะครับ คือถ้าใส่ลงไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะใส่ให้ดู คือมันมีค่อนข้างที่จะมีช่องไฟค่อนข้างเยอะแบบนี้นะครับ ประมาณนี้ คือมันก็จะมีแก็ปให้เราแบบ ใช้ในการเลื่อนได้เยอะนะ แต่ไม่แนะนำให้ใส่ยัดลงไปช่องละ2ใบ เพราะว่า มันทำให้ทรงไม่สวย แล้วอาจจะทำให้ป่องเกินไปนะ ก็คือประมาณนี้นั่นเองนะครับ ก็เป็นง่ายๆว่าสำหรับคนที่มีการ์ดไม่เยอะนะ แล้วก็ยังพกแบงค์อยู่อะไรอย่างเงี้ย เหมาะที่จะใช้ตัว Notebook Cover ตัวเนี้ยเป็น wallet ได้แบบทรงยาวนะครับ ก็เหมาะกับคนที่ใส่แบงค์ แต่ข้อเสียก็คือว่ามันไม่ได้ออกแบบมาใส่ธนบัตร เพราะฉะนั้น มันจะใส่แบงค์ได้ไม่แค่ไม่กี่ใบ ผมว่าเต็มที่ก็ 5-6 ใบอะไรเงี้ย เพราะมันไม่มีช่องเป็นป่องๆออกมาแบบนี้อะไรเงี้ยนะ ก็อาจจะเป็นข้อเสียของเขาอย่างหนึ่งก็ได้สำหรับรุ่นนี้นะครับ แต่เพราะว่าจริงๆแล้วก็คือมันไม่ได้ออกแบบเพื่อใส่ธนบัตรเนาะ คราวนี้นะครับเรามาดูในส่วนของการใส่ โน้ตบุ๊กไปละกันว่ามันจะใส่สมุดยังไงได้บ้างนะครับ คือจะบอกว่าผมไม่ได้ซื้อมาใช้ใส่กระเป๋าสตางค์เป็นหลัก เพราะฉะนั้นผมหาแบบช่องทางในการหาทางออกว่าจะไปใส่อะไรดีนะครับ คือส่วนตัวแล้วเป็นคนที่ซื้อมาเนี่ยไม่อยากซื้อมาเก็บนะของแพงๆคืออยากจะซื้อมาใช้งานนะฮะ แต่บางคนก็อาจจะอยากซื้อมาเก็บอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่นะครับเผื่อมีโอกาสในการใส่อะไรแบบนี้นะครับ แต่วันนี้นะครับจะลองเอามาใส่ไอเทมอื่นๆดูนะครับ ว่านอกจากธนบัตรแล้วเนี่ยมันยังใส่อะไรได้บ้างนะครับพาสปอร์ตนะครับสำหรับพาสปอร์ตตามจริงราคาไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับ อันนี้ 10,200 บาท อันนี้เพิ่งปรับราคาไป 12,400 บาทนะเป็นแบบเรียบๆปกตินะ ถ้าจะใส่พาสปอร์ตก็ใส่ได้นะครับ แต่ว่าถ้าตัวนี้จะใส่ถามว่าใส่ได้ไหมก็ใส่ได้นะครับ ก็เพราะพาสปอร์ตมีขนาดเล็กกว่าจะดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ก็ อาจจะใส่ได้ด้านเดียวนะ เพราะว่าเนื่องจากว่ามันเป็นการ fix ช่องแบบแน่นๆแบบนี้ มันจะไม่เหมือนตัว passport cover ที่มันเปิดด้านบนแบบนี้ได้นะครับ เพราะฉะนั้น ใส่ไปถ้าเกิดเราไม่อยากให้ตัวพาสปอร์ตเสียหรือกระเป๋าเสียเราเสียบไปที่ฝั่งเดียวก็พอนะเพราะว่าเวลาใช้อะไรเงี้ยบางทีเราจะต้องเอาด้านเนี้ยไปหนีบใส่กับเครื่องอะไรอย่างงี้ใช่ไหมมันอาจจะทำให้เราลำบากฉะนั้นผมแนะนำว่าใส่แค่ข้างเดียวแล้วก็ปิดนะครับซึ่งถามว่าปิดมามันก็จะเป็นแบบนี้นะเรียบๆมองไม่เห็นคือพาสปอร์ตมันค่อนข้างเล็กกว่านั่นเองนะครับ ก็สามารถใช้เป็นพาสปอร์ต cover ได้นะบางคนอาจจะเอาไปใส่ประมาณว่าใส่พวก ticket หรือว่าตั๋วเครื่องบินอะไรเงี้ยก็สามารถเอามาใส่ได้ผมว่ามันก็ยังดีกว่าเพราะว่าพาสปอร์ตเนี่ยมันขนาดค่อนข้างสั้นตัว ticket อะไรเนี้ยมันค่อนข้างยาวเราสามารถที่จะมาใส่ด้านเนี้ยก็โอเคอยู่เป็นแบบ complete set สำหรับการเดินทางอะไรเงี้ยก็ได้เป็นรูปแบบหนึ่งนะครับ ก็อันนี้จบไปนะฮะสำหรับตัวพาสปอร์ตนะครับ นอกจากนี้นะครับสุดท้ายแล้วนะครับที่จะมาสาธิตในวันนี้ก็จะเป็นตัวโน้ตบุ๊กนั่นเองตาม purpose ของเขานั่นเองในการออกแบบนะมาให้เป็นแบบตัวโน้ตบุ๊ก cover นะครับ ก็ถามว่าของ Louis Vuitton นะมีขายเหมือนกันนะครับจะเป็นตัว Agenda นะครับซึ่งราคาแพงมากประมาณ 2,000 กว่าบาทนะครับเป็นแบบคือยังไม่เคยดูตัวจริงนะเพราะว่าของเขาหมดนะครับก็เลยตอนนี้ไม่มีถ้าเกิดจะซื้อของหลุยเนี่ยไม่มีที่จะซื้อมาใส่นะครับแล้วก็ราคาแพงนะครับก็เลยต้องไปหาข้างนอกเอานะครับซึ่ง ข้อเสียของเขาก็คือว่าไซส์ค่อนข้างที่จะหายากถ้าจะเป็นโน้ตบุ๊กอะไรเงี้ยนะครับมันก็จะคล้ายๆกับพาสปอร์ตแต่ดีว่าพาสปอร์ตมันจะมีของยี่ห้อ Travel Company นะครับ Traveler Company เนี่ยเขาทำพาสปอร์ตไซส์หาได้ตามพวก B2S อะไรเงี้ยก็ค่อนข้างหาง่ายอยู่นะครับเอามาใช้นะฮะแต่ตัวนี้นะครับถ้าจะถามว่าความ matching อะไรเงี้ยการหานะก็ค่อนข้างหายากนะครับผมใช้เวลาประมาณ2วันในการหาได้นะเหมือนชีวิตว่างมากเลยก็ในที่สุดนะครับก็ได้ของมูจิมานะครับ มูจิเนี่ยไม่ได้มีทุกร้านนะครับเพราะว่าอันนี้ผมไปได้ที่เซ็นทรัลชิดลมมานะครับรู้สึกว่าสาขาเล็กๆอ่ะจะไม่ค่อยมีไซส์นี้เท่าไหร่นะครับก็ถือว่าโชคดีนะว่าได้สุดท้ายพอดีก็คือได้ตัวนี้นะฮะ สำหรับตัวนี้นะครับถามว่าเวลาใส่เนี่ยถ้าสมมุติเราซื้อมาแล้วนะอันนี้ราคาที่65บาทนะครับก็เพื่อนๆจะเห็นได้ว่าไซส์ค่อนข้างที่จะพอดีเลยนะครับแต่เวลาใส่เนื่องจากว่าปกนี้มันเป็นปกแข็งนะครับบวกกับการที่ออกแบบช่องนี้มันเป็นช่อง fix นะครับทำให้เราไม่สามารถยัดลงไปได้เต็มรูปนะครับฉันเอามาแล้วเราจะต้องเอาตัวโน้ตบุ๊กครับมาคัดตรง ปกออกทั้งสองด้านก็คือว่าด้านหน้ากับด้านหลังอะไรอย่างเงี้ยนะพอที่มันจะให้ เสียบเข้าไปในช่องนี้ได้นะครับก็นี้เดี๋ยวผมจะเสียบให้ดูนะฮะ ก็ประมาณนี้ก็จะออกแรงนิดนึงแต่ก็ไม่มากนะฮะก็คือใช้ในส่วนของแรงบีบหักตัวงอตัวปกเข้ามานิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ก็อย่าไปดันทุลังมากนะครับ พยายามออกแรงปก ให้มากกว่าหนังนะ <laughs> เดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวหนังแบบชำรุดได้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ แล้วก็เลื่อนให้มันอยู่ตรงกลางหน่อย ประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ ความจริงแล้วการออกแบบของเขาว่าเนื่องจากว่ามันไม่ใช่ของหลุยส์วิตตอง หรือว่ามันเข้าใจว่าไม่ใช่ไซส์มาตรฐานเท่าไหร่นะครับ เราจะเห็นว่าตัวกระดาษมันค่อนข้างที่จะแลบออกมาจากตัว cover นิดนึงนะประมาณนึง เพราะว่าเนื่องจากว่าตัว book มันมีความหนาค่อนข้างเยอะนะ เราจะเห็นตรงเนี้ย มันจะมี gap ตรง มุมปลายหลุยส์วิตตองตรง cover นิดหน่อยนะ แล้วก็ตรงเนี้ย เพราะฉะนั้นเวลาพกไปพกมาอะไรเงี้ย ก็มีโอกาสที่ตรงเนี้ยมันจะแบบลุ่ยหรือว่าเลอะได้ง่ายกว่า เวลาเราไปชน ต่างสิ่งต่างๆอะไรเงี้ย มันอาจจะทำให้แบบมันเยินได้อะไรอย่างงี้ดีกว่า แต่ overall แล้วก็คือโอเคนะครับ ก็ตัวนี้นะผมพยายามหาพวกสติกเกอร์หรืออะไรมา decorate มันให้มันดูแบบ มีความแตกต่างดูไม่น่าเบื่อเกินไปอะไรเงี้ย ก็ทุกวันนี้ก็เอาตัวไม่รู้สิตัวคั่นกระดาษของที่เป็น ไม่ใช่คั่นกระดาษเป็นเมล็ดกาแฟของ Starbucks Reserve อะไรเงี้ย แล้วก็ ที่มีอยู่แล้วนะครับเป็น brass ของ Prada นะครับ เป็นตัวคั่นหนังสือแหละของ Traveler Company นะครับ มาลองเสียบดูนะ ก็เป็นที่คั่นเก๋ๆแบบนี้นะ ก็แบบมันจะมีอะไรห้อยมานิดหน่อยอะไรเงี้ย ก็ทำให้ดูไม่เบื่อตาอะไรอย่างนี้นะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็รีวิวค่อนข้างยาว เพราะว่าผมคิดว่ามัน สามารถใช้ได้ multi purpose นะครับ ก็คือสรุปว่านอกจากตัว notebook cover เองสามารถใช้เป็น wallet แบบ slim slim ได้นะครับ แบบหนึ่งสำหรับคนที่การ์ดไม่เยอะ แล้วก็ใส่ธนบัตรไม่เยอะอะไรเงี้ย ก็เป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่ง เพราะว่าราคาไม่สูงมากนะครับ ราคาแค่ 10,000 ต้นๆเองนะครับ ถ้าเป็น wallet ทรงยาวอย่างนี้น่าจะแบบเฉียด 20,000 แล้วอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นพาสปอร์ตนะครับ ซึ่งพาสปอร์ตเนี่ยอาจจะดีกว่าพาสปอร์ต cover ปกตินะครับ เพราะว่าอันนี้มันจะออกแบบแค่ไซส์ที่เป็นสำหรับใส่พาสปอร์ตอย่างเดียว แต่ถ้าตัวนี้คิดว่าเข้าใจว่ามันใส่น่าจะใส่ตัว ticket ได้ด้วยนะครับ เป็นแนวยาวก็ทำให้พกได้ทีเดียวไม่ต้องแบบเป็น ticket ที่มันแลบออกมายาวเกินไปยกเว้น you จะโชว์ว่าบอกว่า ฉันนั่งเป็น business class หรือว่า economy อะไรเงี้ยก็ว่าไปอะไรเงี้ยนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ ก็มาพร้อมกล่องแบบนี้นะครับ กล่องที่ดู luxury นะครับ แล้วก็มาพร้อมถุงผ้าแบบนี้นะครับ ก็เป็นประมาณเท่านี้นะครับ สามารถที่จะทำ hot stamping ได้ด้วยนะ ถ้าใครที่อยากชอบแบบความคุ้มค่าอะไรเงี้ยก็ทำไปนะครับ ก็วันนี้จะเป็นการจบการรีวิวเพียงเท่านี้ของ Notebook Cover นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมกันมานะครับ สวัสดีครับ